เฮ้ย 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 ท่านบอก เฮ้ย กูตกอีกเลย เฮ้ย กูตกเรือเลย เฮ้ย อยู่จะมาตีท่านแม่ อะไรวะ เฮ้ย สู้ เฮ้ย ปล่อย สวัสดีครับ ผมก็สวัสดีลุงป้าน้าแล้วก็ PFC ที่น่ารักเนี่ย ทุกๆคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับ ผมก็พี่ๆครับสำหรับวันนี้นะพี่ๆนะ ก็น้องด้าเนี่ย จะเดินทางเข้าไปหาท่านแม่นะ ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ย ท่านแม่เขาได้บอกกับผมนะว่าเขาเนี่ยจะหาจับปูจับปลานะ ผมจะไปถ่ายวิถีชีวิตของท่านแม่ให้พี่ๆ FC เนี่ยได้ดูนะ การจับปลาว่าท่านแม่เนี่ยเขาใช้อะไรจับปลาแล้วก็จับปลาอะไรยังไงนะพี่ๆนะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวผมจะเดินทางกันเข้าไปยังหน้าเมืองลับแลแล้วนะพี่ๆนะ ก่อนที่เราจะไปพี่ๆ น้องด้าขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะพี่ๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆนะ ก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะพูดถึงเมืองลับแลปุ๊บลมมาแรงมากๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะพี่ๆ เดี๋ยวเราเดินทางกันเข้าไปเลยดีกว่า โอเค ไปกันเลย let's go ไป โอเคพี่ๆ ตอนนี้ผมเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะพี่ๆนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนน้ำจะขึ้นมานิดหน่อยนะ แล้วก็มีฟองอะไรไม่รู้นะ ฟอดๆเต็มไปหมดเลยนะ น่าจะเป็นฟองอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมก็ไม่แน่ใจ พาพี่ FC ไปดูใกล้ๆกันเลยนะพี่ๆนะ ฟองอะไร พี่ๆว่าใครพอจะรู้บ้าง มาจากพวกเศษมงเศษไม้นี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ฟองพวกนี้ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางเข้ามาถึงแล้วนะพี่ๆนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวมากๆ ซึ่งเยอะกว่าวันที่ผมมารอบที่แล้วนะ มากๆ โอ้ ผมบอกก่อนเลยว่าตอนนี้วันนี้ร่างกายผมพร้อมมากนะ ไม่มีภัยอะไรที่อาจจะทำร้ายผมได้นะพี่ๆนะ ว้าว ผมได้มาพบกับท่านแม่แล้วนะพี่ๆนะ นู่นอยู่นู่น เหมือนเขากำลังสวิงหาปลาอยู่หรือเปล่านะ ใช่ไหม นู่นนะ เหมือนเขากำลังจะสวิงหาปลาอยู่นะพี่ๆ ผมจะเดินทางเข้าไปหาเขาสักหน่อย ว้าว เจอแล้วเจอท่านแม่แล้ว อุ้ย อุ้ย น้ำ โหน้ำลึกมากเลยพี่ เดินลงมาช่องนี้น้ำลึกมากๆเลยนะ ท่านแม่
เออ
โอ้ย
ค่ะว่าน้ำมันก็เดินให้มันเละ ค่ะว่า
ท่านแม่ขอโทษ แม่สวัสดีครับ
เออ
ท่านแม่ทำอะไรเนี่ย
กูเวอตะดอกูอัญญากูเวตะดอ ใครบอกที่แบบ
อ๋อถ้าตัวเล็กเนี่ยท่านแม่ทิ้งเลยนะพี่ๆนะก็ต้องบอกก่อนนะว่า ท่านแม่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยกำลัง หาปลานะพอผมมาถึงปุ๊บ ท่านแม่ตกใจผมเหรอ
เออต้อง มาบ่หรอ
ท่านแม่น่าจะตกใจผมมากเลยนะเกือบคว่ำลงไปเลยนะท่านแม่ขอโทษด้วยนะ
เออเออเออ
ได้บางอย่างเนี่ย
เออ นี่ที่บ้านเนาะที่บ้าน
มานานหรือยังท่านแม่ท่านแม่มานานยัง
ให้พยาลี
อ๋อครับ โอ้ตอนนี้นะครับพี่ๆนะ นี่เลยนะพี่ๆท่านแม่สวิงนะครับผมกับสวิงนี่เลยนะ โอ้ my god ไม่ธรรมดานะพี่ๆท่านแม่เนี่ย มายังไม่นานใช่ไหม
แค่ละให้จุบพุทธละให้จะเล่พุทธละให้เรากูแค่ละ
อ๋อ ครับครับ ผมขออนุญาตไปช่วยท่านแม่สวิงก่อนนะครับพี่ๆ
เฮ้เฮ้เฮ้กูนี่จะกันญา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 แต่คือ
โอ้ย ลื่นมากๆเลย นี่ท่านแม่ โอ้ย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราจะทำกัน ไล่ก้อนหินสักหน่อยนะท่านแม่นะ ท่านแม่จับไว้อย่างนี้เดี๋ยวผมไล่ก้อนหินนะ แม่จับไว้อย่างนี้
เออ
ผมจะไล่ไปท่านแม่ดูนะไม่รู้ว่า จะมีหรือเปล่า มีไหมท่านแม่ ได้บ้างไหม
เดี๋ยวนี่เราจะต้องเตะบุหรี่ที่บ้านอีแล้วก็
ได้แต่กุ้งตัวเล็กนะท่านแม่ไม่เอานะพี่
เตะบาทก็ดอก
ยังไม่เจอปลาเลยนะเจอแต่กุ้งตัวเล็กๆท่านแม่ ลองสวิงข้างบนหน่อยไหม
เลย
ต้องลองสวิงหลายๆที่นะท่านแม่เนาะ
เออ เออ
วันนี้บอกเลยว่าต้องเป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดนะ ผมได้มา สวิงกับท่านแม่นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยท่านระวังเด้อ
เออหนึ่งเรียบร้อย
ท่านแม่ ถือกล้องให้ผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมขอลองเลย อ่ะ เนี่ยท่านแม่ส่องให้เห็นผมเลยนะ
อืม
ผมจะสวิงตรงนี้นะพี่ๆนะอันนี้เป็น ฝีมือนี่ท่านแม่ตรงนี้ เดี๋ยวจะสวิงตรงซอกหินนะพี่ๆนะ อันนี้ก็เป็น ฝีมือในการถ่ายของท่านแม่นะท่านแม่เด็ก <laughs> แม่ก็เติมไปหน่อยผมจะสวิงตรงนี้นะพี่ๆนะซึ่ง
อืม
เป็นตรงที่ผมสันนิษฐานว่าอาจจะมีนะเพราะก้อนหินใหญ่เยอะมาก แล้วน้ำก็แรงด้วยนะแถวๆนี้ มีแต่พวกหอยนะไม่ได้อะไรเลย
แล้วให้มาเลยจ้ะกะ
ผมว่าท่านแม่ดีกว่ามาท่านแม่
อ่ะ
ท่านแม่ต่อเลยนะ คนละทีสลับกันแล้วตอนนี้ น้ำใหม่นะพี่ๆนะแทนที่จะมีปลานะแต่ยังไม่เจอปลาเลยนะพี่ๆ ท่านแม่ก็สุดแรงฮึดอะผมก็สุดแรงฮึดนะวันนี้ ขอดูหน่อยท่านแม่ขอดูหน่อย มีอะไรไหม
เรานั่นมีบ้าง
ไม่มีอะไรเลยนะ มีก้อนหิน กับขยะ
我ไปให้บ้าง 我ไปให้บ้านถ่ายอยู่นี่ดอก
<laughs>
我ไปให้บ้านปักคาบดอก
โอเค ตอนนี้นี่ท่านพ่อเนี่ย กำลังมานะพี่ๆนะผมก็เลยเรียกท่านแม่เนี่ยขึ้นมาเลยนะพี่ๆนะนี่ สวิงยังติดมืออยู่เลย <laughs> ใช่ท่านพ่อนะท่านแม่
เออไม่เยอะไม่เยอะป้าแฮ ป้าแฮมา
อ๋อใส่รองเท้าคู่ใหม่มาด้วยนะ เท้าคู่ใหม่ท่านพ่อสวัสดีครับท่านพ่อ
เว้ยไปละ
เฮ้ย เฮ้ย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 ท่านพ่อเฮ้ยกูต้องกินเลยเฮ้ย กูต้องเรียนอะไร เฮ้ย อยู่จะมาตีท่านแม่อะไรวะเฮ้ยชู เฮ้ย ปล่อย ไปที่เดี๋ยวปะ ท่านพ่อเป็นอะไร ท่านพ่อ เฮ้ย เฮ้ยท่านพ่อเป็นอะไรไปวะ ท่านพ่อ พ่อเป็นอะไรไป ฮะ เป็นอะไรไป เฮ้ย เฮ้ย แรงเยอะจังวะ
บ้ามาดัดดี มาดัดดี มาดี ได้ฮะเราก็รับบุญเลยเฮ้ยก็เว้ยเฮ้ยกูได้ฮะบ้าที่อยู่เนาะนั่นเลยบุเลยบ้ามาแล้วนะบ้ามาแล้ว
ใจเย็นท่านพ่อใจเย็น
นะบ้ามาแล้วนะบ้ามาแล้ว
ใจเย็น ใจเย็นท่านพ่อ
ฮะ บ้ามาแล้ว
ไม่ท่านแม่อย่าทำอะไรท่านพ่อ อย่าทำอะไรท่านพ่อท่านแม่ ท่านพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มีบ้านนั่นมีกูน้ำมูกว่าเจ้าไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นท่านพ่อตอนนี้ท่านพ่อพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะท่านแม่ ทำไมท่านพ่อพูดไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
จริงอ่ะก็เลยบ้ามาแล้วตาก็วันบ้ามาละน้องอ้อบ้าตาเมีย
ท่านพ่อ
ฮะน้บ้ามาเมีย
เป็นอะไรเนี่ยท่านพ่อ ทำไมท่านพ่อพูดไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ มันปลื้มกับว่าอย่างนั้นบ้า น้องอ้อบ้าตาเมียตาก็ว่า
นี่ก็ได้มีบ้างที่บ้านที่
เออ มาได้ดี มาได้ดี มาดี มาได้ มาดีนะบ้ามันได้อะไรวะอีมาได้บอกว่านะบ้ามันเลย นะบ้ามันเลยได้ มาได้ดี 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 มาดี ได้ก็เอาไปด้วยพอได้พอท่านี้
โอ้ยถ่ายชื่อ
บ้ามันเล่นบ้ามันเล่นอะไรอีบ้ามันละ มันละบ้านนั่นมันละอะไรวะนะบ้ามันละ ฮะ นะบ้านนั่นมีบ้านนะบ้ามันละฮะ
ท่านแม่ท่านพ่อไม่ปกตินี่อยู่บีบคอผมเลยอ่ะ
เออ 你这妈妈啦，你这带阿婆爸妈啦。
นี่นกกี้เขากระเชียบะ รีค่อย แม่เป็นอะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องเฮ้ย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 
你爸妈啦，爸你爸妈啦，
ว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
你爸妈啦，
บอยท่านพ่อบอย
爸妈啦，爸啦爸妈啦，อะไรก็ไม่
ไม่รู้
爸妈啦，爸爸妈啦，
ชื่อหรอนั่งลง ท่านแม่ท่านพ่อเป็นอะไรเนี่ย
เป็นยับบ้า
กโนวะกโน
เออกโนเราเลยรีบบ้านแล้วนะบ้านกันอะไร
พ่อสบเหาะ
ไปให้บ้านมีก็
เก็บสู้ ดู
บ้านแล้ว บ้านแล้ว
พ่อใจเย็นนะพ่อ เดี๋ยวดู น่าจะมีอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ย เขาท่านพ่อเนี่ย
เออ ทำไมป้าตับไว้แต่ว่า
ดู ทำไมเขาจ้องจะทำร้ายผมอย่างเดียวเลยท่านแม่
เออ เนี่ยไปเนี่ยไปบ้านเนี่ยพี่ มันก็มาให้พี่ดีมาละ แล้วกันนะป้ามีก็ ให้นะป้ากันมีก็
มันมาจากอุ้ยพวก เราพวก
บ้านแล้ว
บ้านเราได้เดี๋ยวอ้วกพวก ท่านพ่อนี่เขาน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะท่านแม่เนาะ น่าจะโดนอะไรสักอย่าง
เออ เริ่มแล้ว ฮะน้ำบ้านมาแล้ว น้ำบ้านมาแล้ว น้ำบ้านมาแล้ว ฮะ น้ำบ้านมาแล้ว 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 ฮะ
ท่าทางท่านพ่อเนี่ยไม่ดีเลยนะพี่
บ้านมาแล้ว ฮะ มาหาลูกนี่สิละบ้านละตัดบ่อยนี่แฮบอนบ้านเลย นี่แฮมาเลยแฮกูเวล
ท่านแม่เมื่อวานท่านพ่อไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
พี่เนี่ยบ้านมันมาหาเลยมาอันนี้ก็ มาเอาบ้านนี้ก็ตะบ่ ตันน่ะแล้วนะตุกิตะเลบุญนี้ก็ เออนี่จุเขาชุบบ้านพ่อนี่ก็บ้านมาเลย บ้านมาเลย
เราก็ไม่รู้นะเมื่อวานท่านพ่อเนี่ย ไปทำอะไรมาหรือเปล่านะ
บ้านที่ชุบบ่อยพ่อนี่บ่ บ้านมาเลยนะบ้านมาเลย พ่อมา บ้ามาเลย
เอาสบายพาบรรยากาศเนี่ยรอบๆเนี่ยหลอนไปหมดเลยนะ
ก็บ้านในนี้ค่ะ ฮะ บ้ามาละ เอ้ยนั่นจีนพักรีอันนี้บ้ามาเลย บ้ามาเลย
แข็งมากเลยพี่ๆเอาออกง้างนิ้วออกไม่ได้เลยว่ะ
เอออาทิตย์นี้เขามีขัดนี่แบบอี บ้ามาเลย
เฮ้ย ง้างนิ้วออกไม่ได้เหรอวะ
อันบ้ามาเลย มาหันโอเคละมาเลยบ้ามาเลย บ้ามาเลย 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 มาบ้านปฏิบัติมาละ
เหมือนท่านพ่อไปโดนของอะไรมาสักอย่างไม่รู้นะพี่ๆน่าจะเกี่ยวกับลิงสักอย่างผมดูท่าทางเหมือนลิงมากตอนนี้
ขอดีๆนะบ้ามาเลยขอดีๆ บ้ามาเลย เรื่องนี้ปกติกูเวนะบ้ามาเลยไปเยกูเวละอีนะที่ตะเยกูเวละอี
ท่านแม่ก็พยายามบอกนะ เข้ามาสวิงแล้วอยู่ๆเป็นอะไรไปไม่รู้
บ้ามาเลยบ้ามาเลยมึงมาหาน้องบ้าคือละมาเลย มาบ้าได้มั้ย ไม่ให้ลักเล็กอะไรมาเมีย บ้ามาเลย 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 บ้ามาเลย
ผมจะลองใช้เหรียญของผมนะ ดูนะพี่ๆผมจะลองใช้เหรียญของผมดู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิกัตติโกนะสิกาโตนะสิลาสะพุทโธอิติอามาเนมะสิลาอสุสิสาโนนิติสามังนิมานิมา
บ้ามาเลย
นะโมพุทธายะ ก็อยู่ว่าคู่ดามาว่าคืออยู่ว่าคู่ดามานะแม่นะท่านแม่นะผมลองดูนะ ฟ่วง มาไว้
ดำละมาอุบังสิละดบันมีมาเล โอ้เฮบด บับบอีกโนบาจีดาอุกเดเนละชาโอเดเนละบัมละ
เนี่ยอาการกลับมาปกตินะ น้ำลายออกมาเพียบเลยนะพี่ ท่านแม่
ฮะ
อาการแบบนี้แสดงว่าท่านพ่อเนี่ย ต้องไปกินอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ ที่มันมีของอะ
ปิญญาบาเมฮะอบัตมิมีไงปิญญากบามาฮะอบะกิลมาลา กูเฮบะยเฮกูเฮบะเฮเฮเปรมาลาเฮเปรบะระกอบะเบบะมลากันโนบะ ถ้าคนที่อยู่บะบะมลา
ท่านแม่ลองคุยท่านพ่อดูคุยรู้เรื่องยัง
บ้า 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 แล้วนะตัวน่ะยันเนี่ยกว่า ฮะ ตัวน่ะยันเนี่ยกว่า
นี่เยอะ
ดาบ้ามันก็มันก็บ้านบ้ามันก็เนี่ยเฮบ้า
นี่คือเนี่ยป่ะ
นอบัดได้มันมีอ่ะแต่มีวิอีเนี่ยเฮบ้านอแต่มีอ่ะ
ซึ่งพี่ๆท่านพ่อเนี่ยถุยน้ำลายลงเนี่ยคือกินแรงมากๆเลยนะตอนนี้ คุยรู้เรื่องอย่างท่านแม่
ก็นอกด้วยเนี่ยลี ก็นอกกันเนี่ยลี
ท่านแม่บอกว่ารู้สึกตัวแล้วนะ
วีระลี
รู้สึกตัวละรู้สึกตัวละ
นอกจากตาลีตอนนี้มีบ้า นะฮะบัดได้มี
ผมว่าท่านพ่อต้อง ไปกินอะไรโดนมาสักอย่างนี่แหละ
เนี่ยบาถ้าคนที่อยู่นะคนที่อยู่บ้าบ้านะเอาบัดได้มีก็
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
เออ
เมื่อวานเนี่ย หรือว่าระหว่างทางที่ท่านพ่อมาเนี่ยท่านพ่อได้ไปทำอะไรได้ไปกินอะไรมาไหม ถามจริงๆเลย
มีบ่า
ถามจริงๆเลยนะท่านพ่อ ได้ไปกินอะไรมาไหม
เออออกแต่นอมีป่ะ
แล้วเป็นสีอะไรอะ คล้ายๆอะไรเปล่า
Ada ko bata kala kala ukala mata hi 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 naga.
ว่าท่านพ่อเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเก็บ อะไรนะท่านแม่
Da do kala la mata hi hi wo wa hi wo wa ne.
ไปเก็บสมุนไพรมาสักอย่างหนึ่งนะ แล้วไปเจอผลไม้ อะไรนะเหลืองๆเขียวๆนะ
อืม
คล้ายๆแบบเป็นกล้วยใช่ไหม
อืม
คล้ายๆเป็นกล้วยอ่ะแล้วก็ไปกินโดน
จะมีเยอะ
มันคืออะไรวะ
တကွံမံန့ၣ်က အီၣ်ဘၣ်တကွံမံက
ท่านพ่อ แล้วตรงที่ท่านพ่อได้ไปกินเนี่ย มีพวกของเส้นไหว้ได้วางไว้บ้างไหม
တၢ်နီတမံၤဘၣ်, တကွံလၢ်
อะไรนะท่านพ่อ
တၢ်နီတမံၤဘၣ်, တကွံမံၤအလၢ်မံၤ
เขาบอกว่าก็ไม่เห็นอะไรนะ นอกจากหมากกับใบพลูนะ เขาเห็นแค่นี้ เขาบอก น่าจะเป็นพิธีเส้นไหว้อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ แล้วท่านพ่อเนี่ยไปกินโดนเนี่ย ที่ท่านพ่อไปกินเนี่ยไปกินบนต้นหรือว่าที่เขาไหว้ข้างล่าง ท่านพ่อกินบนต้น แต่ท่านพ่อไม่เห็นตอนที่กินน่ะ เพิ่งมาเห็นตอนที่อยู่ข้างล่างใช่ไหม
နကဒါဘၣ်တဲန့ၣ်
ครับ ครับ เข้าใจแล้ว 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 ท่านแม่ อาจจะยังพูดไม่ค่อยไหว เข้าใจ เข้าใจ
လၢခံန့ၣ်ဟးအီၣ်တၢ်ယတဲတဂ့ၤ, ပယီၤမ့ၢ်ပာ်လီၤတၢ်ယတဲန့ၣ်ဟးအီၣ်တဂ့ၤ, ပလၢတလးအူတလးအူအဖီခိၣ်ဖီခိၣ်န့ၣ် ဖီခိၣ်တၢ်ယတဲတဂ့ၤ.
ท่านแม่ ท่านพ่อเขาก็ไม่รู้ด้วยแหละ เพราะว่าเขากินบนต้นน่ะ เขาลงมาเขาเพิ่งเห็นนะ เราเป็นท่านพ่อเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ปะ จะว่าท่านพ่อก็ไม่ได้ ก็ว่าอยู่ อยู่ๆ มาถึงปุ๊บผลักท่านแม่เลยนะ เออ ก็ว่าอยู่ทำไมเอะใจ เอ้ย ท่านพ่อก็ไม่เคยทำแบบนี้นะ มาอยู่ๆ มาผลักท่านแม่เลย เราก็งง
ဒီး ယဲန့ၣ်ကယဖးကဘၣ်အိၣ်ဟဲကွၢ်ဖဲယဘၣ် လီၤဃံထံန့ၣ်ဖးကဘၣ် နဘၣ်မဘၣ်မတၤလၢ
ท่านแม่บอกอยู่ๆ ก็มาผลัก ท่านแม่ก็ตกใจเหมือนกัน เฮ้ย นี่ไม่ใช่ท่านพ่อหรือเปล่าเนี่ย อะไรประมาณนี้นะ ความรู้สึกแบบนี้เลยอะ
ဒါ မိၢ်ကက့ၤကဘၣ်ဆိဝါ အဝဲဒၣ်ဘၣ်မနုၤတဂ့ၤအါဘၣ်ဃိန့ၣ် မိၢ်ကက့ၤကဆိဝါ
ครับ ครับ ในท่านแม่เนี่ย ขอตัวพาท่านพ่อเนี่ยกลับบ้านก่อนนะ เพราะว่าท่านพ่อเนี่ยเพิ่งจะหายนะ ขอกลับไปรักษาเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง ยังไม่ทันไรเลยนะพี่ๆ นะ ก็พี่ๆ ครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้ผมมาสวิงกับท่านแม่เนี่ย บอกเลยว่าสนุกมาก แต่ว่ากับสนุกมากนะ ก็ได้ปลามา ก็พอกินมื้อหนึ่งอะ ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะ ก็ให้ท่านแม่เขากลับพาเอากลับไปกินนะพี่ๆ นะ เออ แล้วก็ท่านพ่อเนี่ย อยู่ๆ เขาเป็นอะไรมาไม่รู้ น่าจะเห็นที่เขาบอกนะ น่าไปกินโดนของเซ่นอะไรสักอย่างนะ เราก็ไม่รู้นะพี่ๆ นะ ถามว่าท่านพ่อเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเขาเนี่ย เขาพลาดที่ขึ้นไปกินข้างบนนะพี่ๆ นะ โอเคพี่ๆ สำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องด้าเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะพี่ๆ นะ ก็สำหรับวันนี้พี่ๆ แล้วก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ